พอแล้วครับ ปลาชะโดแม่น้ำเสียว มาเสียวรอบที่สองครับมารอบแรกพอหมูเดียวเลยตัวหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้พายุเข้าฝนตกลิ้นครับพี่น้อง หนาวแข้งฝน ปลาเพิ่นออกจากอุ้มอยู่ครับพี่น้อง
หมองเฮียจอด
มันพายผู้เดียวนั่น
มันจะไปยังไงแบบนี้
มันออกมาพี่แล้วมอมอพี่ละ
อืม พูด ไม่น่า
มันเมียนตัวนั้นมันเมียน
พูดเนี่ย
พี่ยางงามด้วยพี่
ไว้เลยเนาะ
เออ
ไปใส่เล่นมันนี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันสิเข้ากันแท้หรอ มันต้องกลายกันแท้นี่แหละ
อยู่ก่อนมันบ่น
เอายงสี่ละถ้ามันขึ้นมองถ้ามันขึ้นต้นหนาเส้นนูนก็ซัดเลย
เออผมมันสูง เป็นไหลเอาเลือดไปส่งก็หมอเทียดแบบนี้เนาะ
เอาโดดไปยังหนู
เอาเลย
เอาไปหม่ำเข้าไปนั่น
เดี๋ยวหมูมันแดงจริง
เออสวยสวย วานแล้วครับ
เดี๋ยวสาย
น้ำไหล ถิ่มหางลงไต
ถูกคน มาน้ำเหียอาหยาอาหยา น้ำไหล โอ้แม่ดีใจ
เออบ่เคยไกลเพิ่นก็ได้ดอกว่าถ้าพ่อเหียบ่หาย
ผมไปจะมีคน
พ่อเหียบ่หายเออลูกอยู่อยู่
เจ้าต้องมาจับที่ไว้
น้ำลึกบัว
บ่
ลงนะครับแต่วันถึงโน่นนี่
เดี๋ยวถ้าตั้งหน้าเหียขึ้นไว้ก่อน
เออเดี๋ยวลงไว้อยู่นี่ละ
มันหมุดบุลงเด็กแดงครึ่งครึ่ง
บ่น้ำไหลมันบ่หมดลงหมดบ่ลงน้ำไหล
นั่นตำเลย
ท่านต่ำแล้ว
ตำกลางแห้งหวาน
อ๋อต่ำยางแห้งจอมแลน
ปลาตามเหียเห็นนะ
ปลาส้นเหียดอกครับพี่น้อง
เดี๋ยว โอ้ลูกไปแล้วเมียสิต้นนี้
เสีย
นี่เจ้า
เอาฟาร์มก็สิเลยเมื่อกี้ น้ำเลิกบ่
น้ำบ่ลึกซ้ำ ยังน้ำขึ้นไหลแห้ง
เอาตัวขึ้นมาอยู่ไกลอยู่
มุดเหียได้บ่
พวกเมียหนู
น้ำไหลยังแห้ง
เอาพี่ไปจับเมียไว้ใส่ไว้ไว้
โอ้ยยางกับบ่ได้
ไพ่แค่ขึ้นไปอันนี้นั่นเส้นนั่น น้ำตำยัง เออ
ร้านเรา
ปลาตำเหียอันเกือบอยู่ตึงๆนี่ไฟโอโออยู่นี่
ไปบึ้มอยู่ ไปไปว่าได้น้ำไหล
น้ำไหลแห้ง
ของผมมา
สมลงมาทำไม
เดี๋ยว ไปเขาฟังก่อน
นี่ไฟโอโออยู่นี่ ไฟแต่ไม่เท่นนั่น แค่เสียไหม
ดีสูงโลกหนาโลกหนา
น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง บ้านเหี่ยวห้องน้ำไหล ฝนกระตกครับ
ตำเกิดเป็นตะเฮี้ยงเฮี้ยง
ปลากระตำเกือบอยู่ตึงๆอยู่ปำตำปอม เจ้าน้ำหังไหล
ถอดเสียเดี๋ยวมันแข็งไว้นะเขาไว้
ลูกกลับมาอยู่
แม่ลูกอยู่ตอนสี่เลยเหรอแม่อยู่สี่
เฝ้ามาเบิ้งหาแต่มันขางก็หาแต่มันไหลไปขาเปิงกกใหม่กกไหล
เนี่ยด้วยกันเลย
อุ้ย น้ำไหลยางแห้ง
แต่นี่จะหมดน้ำได้แต่เส้นหนู
โอ้ โหว่าน้ำอุ่น ไปจะตั้งน้ำไหลลูกปุ๊บมียกกาแฟเมียนมาหลวดเลย
เออลูกมาตะพุ่นละตั้งแต่เฮิง น้ำท่วมหัวบ่พ่อนพ่อนั่นไฟโอโอยน
บือบือเบี้ย
โอ้ยสันหนาว กองกับพ่อเนียงดอกกองสัน
น้ำพ่อ สม
เฮ้ยไปยังสิได้
พ่อยิงยิง
พี่ไฟอยู่กลางๆพี่เข้ามา
เนี่ยไปยุกไกลเถอะเอามาตีวะ ที่ยังแหตกอยู่แถวนี้แบบโอ้เย็น
ไหลมาเนาะหนังว่าน้ำไหล โอ้ยสะบันหนาว กองกระสันเด้อพี่น้องเอ้ยมือนี่
เดี๋ยวตีนเหีย
อย่ามาอีกพี่ไฟอยู่พี่
พี่มันไฟอยู่พี่
หมุดลงหมุดลงมาเลย
ไปอยู่กลางไกลต้นนี้
น้ำเจ้าเนี่ย
หนี
ตีนมันเนี่ย
พี่ปลาค่าอยู่กลางๆพี่หมุดมาเลย
ผีปลาข้าอยู่ทาง
ส่วนเหมือนข้าอยู่จอมันบ่
อืม
บ่พูดบ่
ปูน
เออพุ่น
สองล้อฮึ
สองยานสองอยู่ โอ้สันหนาว
เอา แก้โต๊ะตำตำเกือบแห้งกัน
หาอีกทำไม
จับไปหรอวะ
โอ้ยสมสันเถอะ
คนเยอะก็อยู่
พันไว้ดีๆแล้วก็ออกมาเลยนะ
ถ้าเป็นยังขาดมันเอามาเอง ฝานอยู่ทางใต้เบิดละ มันมี โอ้ยเมียตับเย็นจ่อยๆ
มันเสียงฟ้าแลนขึ้นมาอย่างวะ
พี่มันตามเกือบอยู่พี่ตกโดกก็พี่
อีก
เฮ้ยใหญ่
ฮะ
ว่าหามันตามเกือบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันเสียงฟ้าแลนมั้งวะ
หัวเกี่ยวเนาะ
ตัวนั้นจะจับไปรู้ไหมบ่
จับไปอยู่ละ
เออผมว่าคือเสียงฟ้าแลนนี่
หมูมันตามเกือบก็ตกตกก็
แหบักปีแหมันด้วย
แหอยู่พุ่นน่ะ
เออ
แหสุดท้ายทางไหนบันทาง
อีรอบใหญ่นั่น
อยู่แถวนี้แหละ เนื้อไปหุ่นนี่ตัว
มันก็จะไปอยู่ในนี่มันดีบ่
ตั้ง เจ้าย่างบ่
เออ ไปมุดลงคือใจเสียงปลาแลนตัวน่ะจะได้ตีน้ำอยู่
บ่เลี้ยว
ตามเกือบปูบปูบอยู่ยังว่าว่างโนหมดว่างหันเนื้อ
คนสาวเงี้ยเนาะ
จะจับมันโยงขึ้นมันสิบ่แลนอยู่นี่บ่เสีย
จักเลี้ยว กลับไปเลยครับ
โอ้ยจะมาหนาวจะมาสั่นเถอะ
เดี๋ยวเฝ้า
เนื้อเหี้ยอยู่ซ้ำก่อยต้นนะ
โอ้แหไปหอดพุ่นน่ะ
ฮะ
แหไปหอดพุ่นน่ะ
เออพี่แล้วน้ำข่อย
ปาด ยังจะกว้างคักเถอะ
พี่เดี๋ยวเหรอตีนมัน มันตันหอดตีนอยู่พี่ พี่ตีนเนี่ยน้ำข่อย
เอ้ย
นี่ยังก็อยู่ก็เรียนมาตอมปล่อยอยู่นี่
มันก็เล่นนั่นแม่นี่แม่
ว่าตอนข่อยมุดลง ฮะ
โอ้ยก็ข่อยเตะเกือบเนาะ
ที่
ดูมือ
พันไว้น้ำ
เรื่อย ตอนข่อยมุดลงเสียงคือปลาดิเรียน โอ้พี่เงี้ยเงี้ยนี่หลี
สวมไหมสวมเอาเก่งเฮียสวม
ไปไป
ได้แล้ว
สวม นี่มันน่าตื่นนี่มั้ย
เหี้ยมากเลย
นั่นได้อีหลี
นั่นครับเสี้ยนเขาขึ้นมาเลย
พอกัน
ว่ามีสองตัวเนาะ เส้นนั่นยกขึ้นเบิ่ง
โตทอกัน
นั่นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้หน่อยว่า
สองตัว
เออ
นี่เป็นตามแห้ง
ครับสองตัว
โอเคนั่นถึงเหี้ยไปเดี๋ยวข่อยไปปลดเหี้ยออก
โอ้ยสำกล่องเบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมือนี่สั่น ต้นสะบันหนาว หนาวคักหนาวเนี่ยฝนตกลิ้นพายุเขา บ่มาก็บ่ได้มาหาเก็บให้พี่น้อง หนาวบ่ได้ก็ต้องมา บ่อยากได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ไหวไหวหนาว เออ
ขออนุญาตเซ็ตกล้อง มันจะเม็ดฝนเบิ่งว่ามีได้ดอกเด้อหน้ากล้อง
โอ้ นี่ไปให้หน้านี่เฮ้าพี่ไอ้ เอาทางข่อยไป
เดี๋ยวไปลุ้นวิวฟังครับ
นี่เอาทางข่อยไปขึ้นให้หน้านี่
ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปปลดปลาจากแหก่อนจังไปลุ้นไส้ ยังเกือบเป็นเน็ตเสี้ยนหนู เกือบ
ตำอยู่รอจอมบ่เลยตำเนาะ
ตามที่กดเปียกเอารถเนาะขาตัวนึง
อือเนี่ยเขาคนเห็นว่านอกบ้านมันนั่น ฝนตกถึงนานั่นมันเปียกมันมีแต่เม็ดฝน
ดูมันไปสิ
เออมันว่าอยู่หันระวังหันจังจังครึ่งจังครึ่ง
ดูยางงามเนาะ
เออ
มาน้ำที่เหลือนั่น
ฮะ พูดเนาะเงี้ยเอาอยู่
พูดแล้วเราที่เนี่ยน้ำที่รถเนาะ
รุ่นไส้ครับพี่น้อง เสี้ยนเขาจะพดให้เบิ้ง หนาวครับพี่น้อง
เออปวดปลาเลยสิ
ปลาชะโดเสียวครับท่านผู้ชม มาแก้ตัวงวดที่แล้วมาได้ปลาตัวเดียว ที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ้ง นี่กลับมาแก้ตัวใหม่ครับบาน ของตาพ่อหมู่เดียว หวานแล้วแพ็คคูสองตัว
เอ้ยโซ่ใส่
เอายกโซ่ขึ้นเบิ้งเส้นสม นั่นครับ
ไม่ครับเห็นมันกินแน่เขาสิว่าปลาตายอยู่นี่
สองโลสองโล ตัวละสองโลครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม
เออ เอาได้เอาดีละ
หนาวอยู่ด้วยนั่น
ฮะ
หนาวอยู่ด้วย